ถ้าคุณเป็นคนชอบขับรถ และเบื่อความจำเจของรถตลาดทั่วไป วันนี้ผมมีคู่หูที่รู้ใจมาแนะนำครับ Mazda 3 2.0 S SkyActiv ปี 2017 สีน้ำตาล Titanium Flash ทำไมผมถึงเชียร์คันนี้ เพราะนี่คือรถ C segment ที่ขับสนุกที่สุดในคลาสครับ เครื่องยนต์ SkyActiv G 2.0 ลิตร แรงม้า 165 ตัว เหยียบปุ๊บ มาปั๊บ หลังติดเบาะ แต่ประหยัดน้ำมันเหลือเชื่อ ช่วงล่างหนึบ พวงมาลัยคมกริบ เข้าโค้งมั่นใจเหมือนขับรถสปอร์ต ภายนอกสีน้ำตาล Titanium Flash เวลาโดนแสงแดดจะเป็นประกายสวยมาก ดูแพง ดูผู้ดีสุดๆ ราคาป้ายแดงเฉียดล้าน แต่วันนี้ราคาเหลือเพียง 359,000 บาท คุณได้ขับเครื่อง 2.0 ในราคาอีโคคาร์มือสอง ผ่อนสบายๆ 6,000 กว่าบาท ใครที่อยากได้รถที่สะท้อนตัวตน ขับไปทำงานก็เท่ ขับไปเที่ยวก็มัน คันนี้ตอบโจทย์ที่สุดครับ ไมล์ 101,000 กว่ากิโลเมตร เครื่องเกียร์ยังฟิตเปรี๊ยะ ทักไลน์ ID มาจองด่วนครับ ราคา 300,000 กลาง ได้สมรรถนะระดับนี้หาตัวจับยากครับ